สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ก้อย อรัชพรโดนทักเหมือนเจนนี่ Blackpink เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักคู่หนึ่งเลยทีเดียวครับเป็นคู่ที่คอย support กันในหลายๆเรื่องเลยก็ว่าได้และเขานั้นก็เป็นที่พูดถึงกันในหลายๆเรื่องซึ่งล่าสุดได้ควงกันบินไปหยอดความหวานกันไกลถึงประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างก้อย อรัชพรและนิกกี้ณฉัตรอีกทั้งยังดวงดีเพราะได้เข้าร่วมการชมการแข่งขันบาสเกตบอล NBA แมตช์เดียวกับซูเปอร์สตาร์ระดับโลกอย่างจัสตินบีเบอร์เฮลี่บีเบอร์และเคลดันเจนเนอร์เท่านั้นยังไม่พอทั้งสองยังต่อเนื่องตลอดเที่ยวดิสนีย์แลนด์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแต่ที่กำลังทำเอาเพื่อนในวงการบันเทิงต่างพากันแซวกันยกใหญ่นั่นก็คือก้อยได้ออกมาโพสต์คลิปกลาง IG ว่าตนถูกเด็กทักว่าเหมือนเจนนี่ Blackpink โดยเธอได้ออกมาระบุข้อความดังกล่าวไว้ว่าน้องบอกหมวกสวยจังแล้วก็ทักว่าเหมือนเจนนี่เอาหนูถูกจุดเอาหมวกไปพี่รักเขาล้อเล่นวันนี้วันเกิดน้องเขาค่ะน้องน่ารักมากเลยได้ให้น้องไปอย่างไรก็ตามหลังจากนั้นเพื่อนๆในวงการบันเทิงก็แห่เข้ามาแซวกันยกใหญ่พร้อมเหล่าแฟนคลับตามคอมเมนต์กันเป็นเสียงเดียวกันว่าชมถูกจุดอย่างไรก็ตามบินลัดฟ้าไปเที่ยวคราวนี้คงเป็นทริปที่หวานมากๆเลยล่ะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ